กำลังจะเกี่ยมมองนะเนาะไปกลางไปไลยคนมันมันก็อนูนนป่าเนาะปกหม้อก <laughs> ป่านะเนาะแล้วไปกลางมองมา <laughs> ปาที่เขานามาเนี่ยแล้วเล้เอะมก้าป้ายยู่แล้เริมมาช้างหน่องช้างปลาอาวู้วชิวนะบรรยากาศทางไรเนบรรยากาศการเดินทางเนาะ ยสวัววสบบดีนองมาพบกับต<ช>้นเสาวันสาวนามอนิสจเป็นมือที่ห้าสชิปไปลุยปีปมือนึ่งนะาสิปไปอาปาลาหล้กกินขาวปลาอยู่ปลาเนาะมือนีห้ิไปครับกอลแมที่อห้าไปเมื่อคืนนี่เออที่หนากงไปนนแล้งการาเกียมม้ยย้ที่เขาซาแล้วแกเก้งก ป่กก้อนการหาปลาการเกี่ยวของกินของอยากไปการเกี่ยวเนาะเดินทางออกไปกินข้าวปลาหาปลาอยู่หวยเออเออวันนี้จะพาไปใช้เมื่อนหร่พาไปทำงานหวยไปหาปลาอยู่หวยนะหาปลาอยู่หวยโอเคเนาะอย่างการเกี่ยวนี่การหาปลาเนาะวันนี้เขาจะขี่รถอ่ะเนาะรถสิ่งไปแบบทำให้สิ่งได้ไหมเมื่อไหร่ป่วนเขาจะขี่ขั้นนี้ไปเนาะ ไซ่สุเฟอร์เราสิงเขาให้หรออากีข้าวีหแหละไปห้าป้าอยู่ผู้หมดสิงรถสิงเจ้าวเนาะอยู่ตามจะใส่ในการเป็นผู้อยู่บ้านหาดแสงเนาะตาดแสงเฮ้ยห้าสิบกี่ข้าวนียวไปเฮ้ยเขาเขาข้าวตารลดแล้วเนาะเกินการเกยมออกไปเยอะเบิองบรรยากาศกันทางเพื่นเนาะบรรยากาศเป็นเบิองหมดจุดบนเ้าสิบห้าป้า ハハ <laughs> การการเดินทางเนาะบูหว่วยบูหองเป็นคว่วยลูกหว่วยเออไ,ได้เกมบ่อโอ้ต่างๆลกไปไปไปข่อยยาวก็ได้แล้วบรรยากาศการเดินทางไปนะ โอ้ยเปโนอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้กอ้เหโอ้น้โหโอ้โหโอ้โวิหออ้โอ้นอ้โหเอ้โเโ้โหโอ้นหโ้อ้้อ

ปลาปกันแรงน้ำเนาะเดี๋ยวชิบห้าปลาอย่างนี้แหละกินเข่าปลาอย่างนี้เนาะโอเคหอมเนาะพอน้ำทิมเล่มสวรรค์มาเออื้นนี้หาปลาเนาะขบวนเฮานี่กั พรขอทิปเขาอย่างเดียวพ่ะนะเจ๊ปังไงหรอกาพิสอบนี้แบกหนาวเนาะที่ว่าครบสูตรมานี่บบเออกวดกา้าเออ่าตาเนี้อเกาะนี่ตาอน่้ง <c oughs> ตาละเว <c oughs> ตาละเวเนาะอยู่บัน ตัดแจ้งบอกหัดแจ้งตัดแจ้งเนาะย่บ้านตัดแจ้งเลยก็เมื่อตั้งไส่ห้อนี่แหละแค่จะฟื้อเฮาเนาะมึงนี่ห้องผ้ากันมากินข้าวปลาฮะป้า,ปาตอนนี้กำลังยางฮะบนแคมป์เนาะห้าจุดสี่พักเศร้าแล้วก็หลังจากนั้นเอาก็สีไปหาป้าเนาะเออเพื่อมาเห็ดกินโอ้ขาดอยู่ปลาอยด้วงนะพี่น้องซิซวใส่วิซีชีวิตแบบบา้านๆ ก่อนการเดินไปก่อนนะตัวขามีไปนอเดี๋ยวเขามาหอดจุดแคมออนะกกป,ป์าเนาะเาสิพักกี่นี้ตั้งพื้นตั้งควายอย่นี้นั่งขึ้นเขาอยู่นี่เทาทีจุดนี้เทาเป็นบนจุดพักเนาะเก้าที่จะน่าี่ไปห้าป่าเนาะดเฟเาจะได้สุเฟ้อเม่อยบ ไม่เอาตุกขีนี้ตัดปลากระโดนอ่อนจะมีออบจากเือนมาฮอดชุดที่บนฮาป่าแล้วได้แบบนี้ได้กระชีได้เริ่มต้นเตรียมลงมือและฮาป่าเนาะโอเคหาวิธีใดกี่ไดจ้ะหาไปเห็นแล้วเนาะตามภาษาพื้นบ้านคนละเอืโองเลยแต่หาไปเนาะเเรรืื่่ออแล้วก็ขอบใจอีกเธอหนึ่งเนาะ ที่ได้มาฮอดจุดนี้เนาะก็ไปฮอดแล้วล่ะกับชิเกียมลงหาป่าวิธีคือแบบเขาเคยหาผ่านมาแล้วเนาะไปหรือบ่ได้กับบุฟู่เนาะโอเคแต่ว่ามันมาฮอดจุดนี้แล้ยจำเป็นแล้วต้องได้่าแล้วเนาะคืองานลระกาศไอ้น้องๆที่มานทำกันนี้ผนได้ผมบดส่วนผมได้อัไรคือฮอเนี่ยของแถมเป็นตัวนี้เฮ้ยเออเอาบดทาเลยเอ้ยเอายางฝันใ ไปเกลินไปเกลิ่นขวเลาได้บัตูนี่ังอ้ฮาาฮาาลาดยูลสลาดยูเออววดไ้บวเหลาไปเกลิ่นเอาคักเดอตอนนี้กำลังกะเกี่ยมมองเนาะสิลงกลางมองเ้ออผ้ได้วางกับฮพื้นเนาะ มากรร่อไฟไว้กิจการหาปลาเพป่นเนาะเลื่อนใหม่อันนี้จังมองหาปลาเด้อบุแม่นจังมองหาเขียด จะถามหาอยู่ม่องก้างเขียดมันขึ้นนี่้าเกียมฟืนเนาะดังไฟซิลเกินจ้ะนอนกลางท่าสายนามท่านนั้นเย็น các qua liên với San với tiếp mà nè à สุข้ามานี่พี่น้องได้แล้วป้าพี่น้องเอ้ยกินอยู่นี่เอ็กนี่เอ็กนี่ใช่ตัวดดอยู่ตหลอกเล็กตัวอื้อหือบริการดีดังเลยไปไล่คนมัน มันว่อนตาบ่อนบะชื้นหมดตัวเหยื่อเราตัวยินเย็นใตัวยินเย็นงยิ่งทำไรวยิ่เย็นขนาดโอกใก่เป็ดและกรนหล่ำใช่หรอก็มาจากใส่กั๊กโต่หรือพอหรืว่ากินกินไหมใช่ละเออยิบเป๊ะเป๊ะบ่อืออือมาเนี่ยโอ้โหอาบันี้

นะ่าแล้วไปกลางมองมาเออ,อยังจะปีนขึนเขาร่วมมือมือพวงนั่งขายึนเขาเรื่นะยมมีเยอะนะยังปีนเนาะเส็ตดก้านมาหนิบ่อนี่ยยลปีเดีลยเน้อสามปีไป ป้าเนาะมนี่เนาะป้าที่ห้ามาได้เด็ดสามทีป้เ้นัวอะไรี่พลนยาิดรสิงี่เร็ิิ้มแห้งบ่ะนาไย่งูแน่นอนจะได้ผูกไปฮะอันนั้นผูกภาพไปห้ามมึนี้ สุนย่อนร้ายเนาะนั่งลอด่าขินเขาทาป้าซุกมวนร้ายมวนมวนมานิกมาห้ายคุณใส่กระจัดอยาโอิอ่ะโอ้ยจ้ะาิ่ะุปปิ้งป้า เนี่ยเป็นคนปลี่ยพวกาเป็นคนหาถึงแล้วเฮออ้ยในเรื่องค <c oughs> ลักรายคลักรายมูนี่ฉะนั้นคิดเขาป้าธรรมศาสตร์เนาะป้าที่นเฮาหามา,าแล้วปลี่ยนแต่ส่วนหนึ่งยังอีกส่วนหนึ่งที่ฮะมา่งไม่ก็ต้งองจะเปลี่ยน <c oughs> อีกข้ากินน้องไม่มีสิ่ง <c oughs> กนัใด

ออจะได้โค้มุสซก้ิเขาปลามือนนี่ง่ายดูเด้อง่ายดูเันอเทิตย์ุมนอา้าเที่ยวมือนี่พนาบานตัดแสงห่อปรับภูมิใจน้ำลายมดทุกค้นนั่นแหละยังห้ำไรลห่โอ้ห้ำไรล่ะซื่อน้ำโอ้ซื่อน้ำเอ้าน้องี่นห้าไปกินข้าวเด้อมาเด้อ ถักลยมีนัก,นกล้างมื้อกนี้ก็ได้กินกูนี้ก็ได้เอ้า <c oughs> นี่อนอเอาฟาปีนเออผ <c oughs> มไม่พี่น้นอ,อ,นองคุณใสแอน่ะคนงานเขาอย่างเงี้ ปลาทั่เจ้ก็แดดพวกที่มีลูกไ y ่ตอนนียับตอนนี้ยังไ่ใครอมันีคิปจะยุ่งยุ่งยังไงกันบ้างคเิครอทจ้าไอ่เโอ้เว้ยคลิปก็อดวินอะยุ่งเนี่ยพิเศษไรที่ขอปลาห้าปลาใีญเนาะท่ตั้ วนะเลยใิมะ่กรเขาะ้อนจะนะขอวันันทร์ก่ันจานทรอเฮ้ยอราม่โอ้ียังยงพักก่องนี่ิ นะฮะคักคักบรรยากาศปรจับไปอนะเอกใาพิเศษพิเศษมาเนี่ยโอ,อ้อคืดอดว่าเสกนกเป็นาวฟารมเลได้มาเี่าประแดก ตามาแต่เพื่อนนละตาตาตานี่คนนีละตาฟินาพ <rast soci ological situation> ันนะคุณเฮทเออแต่คุณยิ้มอะไม่จากท้องบ้าตาทนกกระโดดทักกระโดดนู้นจับ พักกระโดดนีแต่หญิาวๆเนาะเพราะมันเหี่ยวมื่อเรามื่อเราจาก็ฮักป่าด้วยารมั่งเสอจ่าเือจ่านี่อน่องแ้าเามาเอาบ่เขา

เด็กกูกินอองแอ่เด็กอมทำหมดแหละว่างเรื่องอไรนทำไรเรื่ยนั่งงนหวยนะพี่อนหวยเ่องนั่งหวยขอกภาษาบ้านๆมันก็ชื่อว่าดักชื่ดักเนาะ ปลาเขาบอกมันดามันก้นนั่นแหละแต่ว่าปลาซ่ามนด่างในแม่น้ำด่าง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  ตอนนี้ผูข้ากบกิน,กนขา่าติ่เทียมหอยเนาะอิม่มอิมน้ำซัล้านแล้วก็แสบร้ายเดี๋ยวเขากะสิได้ากันติดคริปศนีกับนาะโอกาสหนาวชิมาใหมยัขาจะท้าบก้าวูซึกงปูฟ้ามากมือจะไดเออจะได้มือนีั้งแรกี่ว่าเห็ดแบบนี้ผู้ซึกงยังได้ผู้ซึ้งคุามคุ้มใจใจน้ำ อ๋อแห้งเลยหากินเออน้ำชิ้นงานเอออันนี้ไจางสั้นเล็กน้อยอยู่ป่าจงทีมันโดนมีทีนึงเนาะกระดับและหอกาเอกกับขอขอบใจทั้งไอเดียมและไรนอนสีว่าผ้ามาในมือนี้คือมันขึ้นนี่กระผ้าไม่ยังเขียดนอนนะหาก็ได้กินค์กิฟท์ตัวก้อนก่อนนั่นแหละอีกทีนึงเนาะ แต่วอีพี่สองวนี้เ่าก็พากันมาดินปลาห้าปลากิ้งคืปลานี่แหละยกของเ่าก็สีปากนกลักคิ้นีเล้วแต่กสีปากรับโอกาสนาใช่ไเห็ดยิปยังไม่กะผักต้ามเนาะกดไหลกดทับสะไข่ให้เป็นกำลังใจวก้ผมเนานะเออสีแลธรรมศาตรบานปลาเหาอร้องดําวันนี้องดํามันก็ฟ้พามาเนาะเพราะทานทีที่มาเจอชดตามห่าย แซ่บ่มันอคเขาเชื่องเนงก็จะเสียเดิมอไ้เด้มเขาเชื่องเนียงต้องเติมคนอีกตอน้ดมาพี่เจเออเดี๋ยวนครับจะได้ปิดิตทนี้เนาะอยะก็ติตารณาเบ้องบนรับชีวิยังต่อบายบายท่านผู้ชมเน่ยไอเดมบายท่านผู้ชมเนี่ บายบายท่านผู้ชมเอ่อท่านนันแนท่านนันแนบายด้ยท่านนันบ๊ายบายเอยบายเอยมวนี oh ้บายบายเจอกันคลิปหนารบินแล้วเับก็ฟฟ่ากันอาบน้ำเล็กก็น้อยแล้วก็กับนอนไปยามม่วงเพราะว่าก้างมองไว กินแรงเนาะเมื่อกินแรงเย่าเงอทราบสิีดบานเท่านั้นแหละไปโยไปกินอะไรงิีละากินอรสิหละเป็นละมือละว้านข้าวป่าใต้นเสาอาไกินแรงมันเน่าเออกินโบได้กินนาต้นเทล่ยมันมดเลยโอ้นันะไปใส่ใ่้ากิดเขาเด้อ Uh อันนก็คือประส่วนคนบาทเขามาหาป่าเนาะดอกกะจังปังจะรบีอารือปะเบียร์ไม่มีความุญสมบูรณ์ในธรรมศาสตร์ในนามนี้เนาะอันใจกมอนี่มอหนิมออย่างมันมันห้อยในมอนิเด้อจกเกียงในมอนี่อทุกไซ บบกุญแจลวนเอาเลยเบ้งโอ้คนน่ะล่อยบักไงพี่น้องเอาอีกจกอีกปีงวดทีกินเลยนี่นี่สองหน่วยและอืออยาอีกเอ่ออ้าวอาเสรยแบไงเนี่ยมาสารทอานีได้หนิไปหางยังบ่ กี <im iter> 谢谢่เลยยากโดดลายดิเว้ยแม่จะแม่จะซื้อมาเหรอแม่จะทำนี่ลูกออออเโอ้แสดงว่ามันอยู่เป็นขอบขั้วเลยนี่อยู่เป็นขอบขั้วเลยนี่นะอ๋อแบบหมนลายดิเว้ยแบบแบบออกแม่แพรลูกเนาะโอ้งใหญ่ อ้ออเอีอยวอ้าวเดวยอยอหาอเอออแหายเดี๋อแมแม่เม่เาชิเมื่อแต่เขายังแท้มีเนาะแท้มหอ้กี่ตอนสุด้ายเนี่ก่อนขับไปจัอจอกเออปลาซาบะาซบะอสมศักิเขอพี่น้องเอ้ย ตกอันนี้เอาหินตบ่ลมบ่บ่มียอมแล้วย่างอกอ้าวอนีินของแท้นี่ของแท้เบิดแล้วเนาะอ่าจีๆๆไปจีบาดเสียอยู่เนตลก้กินข้าวอิ่มแล้วนั่งไปนั่งมาจกไปจกมาเนาะก็ได้หอยนพี่น้องเอ้ยได้หอยครบเป็นของแท้เมือ่คือว่าเพิ่นให้ ทุกอย่างเลยวันนี้มากเพราะเป็นหายเมื่อต้ำทายเมื่อเจอหอยกี่เนาะเออของสมรสนะครับไอ้ไล่เติบเจ้าม่านลีเนาะจะโชคเนาะตั้งโชคเลยเจ้านี่ยตกไปโชคมาเจอหอยมอนี่ก็โชคน้ำอย่งนีสุ่เฟื่องเนาะเฮ้ยสุ่เฟื่องจะได้ตึ๊งวยเจ้าเออจุกม่านเนี่ยเออ กับแรบลราดามันมีโอ้จกักตืดเสี่ยงนีง้เนี่ยมันล็องกับตะบนกอ่าหลังจากนั้นนะครับพากันเดินทางกับเมือเนาะคิ่เขาอ,อีนแล้วผ่านกับเมือแล้วเจอกันคลิปหนา้า บรรยากาศการเดินทางกลับตอนกลับน้อก